เขา stream มันเนี่ยวันนี้วันนี้ให้มาละมุน stream นั่นแหละ
แล้วตะโก้จะไปไหนอ่ะ
ใช่ครับพี่
นี่วันหลัง stream เราต้องเอาแบบพี่ดิพี่บีมไหมใครรู้จักบีมสรันยูไหมใช่ป่ะช่วงนี้เขาเคี้ยว
เคี้ยวเลย
เคี้ยวอ่ะอ่ะไอ้คิวอะไรกำลังฮิตฮิตอยู่
จ๋ากูมาแล้ว
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่รู้บอกหน่อยได้ปะมันไม่เข้าใจจริงๆว่ะ
แบบพี่บีมไงรู้จักบีมปะ
เดี๋ยวผมฟ้องให้ครับพี่แจ๊ค
เขา
หมาแดงใช่ไหม
กำลังฮิตเคี้ยวเคี้ยวอะไรนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เคี้ยวใบเคี้ยวใบลอง search ดิบีมสรันยู
ขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณธุรกิจครับ
แดดจ๋ากูมาแล้วมา
ว่าใครเหรอครับพี่เบส
ก่อนสับเป็นตัวร้ายเท่ๆเดี๋ยวนี้เริ่มเพี้ยน
พี่พี่มันป่วยอ่ะไอตัวเนี้ยไอตัวสีส้มเนี่ยมันป่วย
ป่วยเป็นไร
ตาเห็นตาไหมตามันเป็นไรไม่รู้
เจ็บเหรอ
อย่าให้มันท้องเสียนะอย่าพามันออกไปไหนให้มันกินอะไรมั่วซั่ว
ตาเจ็บ
ผมให้มัน
ตัวเล็กๆเขาห้ามออก
นอนกับมันอ่ะนอนทับมันทุกวันอ่ะ
พาน้องไปฉีดวัคซีนนะยัง
เบียร์พาเด็กข้าวแมวนะข้าวแมว
พาพาน้องไปฉีดวัคซีนยังเนี่ย
มันฉีดไม่ได้ไม่หรอมันเพิ่งจะเดือนเดียวเองมั้งเนี่ย
เองใช่ใช่เดือนเดียวเดือนเดียว
มันต้องกี่เดือนนะพี่
สามเดือน
พี่ใช่ปะวันพอพอพอวันที่ผมเปิดกล้องให้พี่ท้าบดูอ่ะให้พี่ท้าบพี่ลีโอดูอ่ะนั่นแหละผมไปเอามาเลี้ยงเลยหลังจากวันนั้นอ่ะมันเกิดมาเจ็ด
แล้วหมาก็ก็ไปเอาหมามันรีวิวสิโตขึ้นยังแม่ได้ให้ข้าวมันยังน่ะ
ใช่แล้ว
มาเล่นกับแมวหน่อย
ตัวแม่งกระดูกกระดูก
เข้ามา
คุ้มหนัง
ให้ให้ผมให้แต่มันหมามันดุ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 มันดุมันดุ
เอาดี
ตามอ่ะ
ให้ข้าวหมาใช่ไหม
บ้านบ้านตะโก้อีกคนแม่งอยู่ตรงข้ามกันเลยอะคนดี
พี่จะดูผมไม่ได้กินลูกชิ้นกับหมากับแมวอ่ะให้กับหมา
ถ้าเจ็บ
ผมไม่ได้กินลูกชิ้นกับหมาพี่คิดดูเอา
ตาตาน้องมันเจ็บนะ
ไอ้ตะโก้ไปตีแมวอะเนี่ย
ไม่ได้ตีไม่มันไปโดนอะไรมาไม่รู้ ตามันเจ็บ
โอ้มันนอนทับก็ดี
ไม่ได้ไม่ได้นอนทับนอนทับมันไม่ได้นอนขนาดนั้นใช่ไหมลูกไม่มันโดนมันโดนมันโดนไอ้ตัวนี้ต่อยต่อยกบขวาไปอ่ะมันโดนตัวนี้ตบต่อยกบขวาเข้าไปตึก
มันก็หาเล่น
มันต่อย
มันต้องตัดออก stream เหรอ
ไม่ได้นะไม่
ไปไกลมากเลยตะโก้เอาจริง
เปียกลอง
ไปไกลมาก
ดูดิตะโก้
มันมันตั้งไอ้ตัวนี้มันตั้งการ์ดด้วยพี่แล้วมันโดนตบ
เดี๋ยวขึ้น stream ก่อนนะเจอกันทวิชนะจ๊ะ
โอเคครับเจอ
เจอกันค่ะทุกคนเจอกันค่ะ
ครับ
ตะโก้เขาเจ็บตา
ฮะไม่นั่นแหละผมจะพามันไปหาหมออยู่ ผมรอมันพาไปหาหมออยู่
มันฉีดมันฉีดภูมิยัง
มันฉีดไม่ได้ตัวเพิ่งไม่ถึงเดือนเลยพี่
ไม่มันต้องมีภูมิมันต้อง
เอ๊ะดูเลย
ภูมิไม่ไม่เขาจะให้ยา
เย็ดเย็ดเกิดเราไหน
มา
เอาอ่ะ
เย็ดเลยก็รู้ว่า
มาว่ะ
เย้
ตอนนี้มีใครมาอีกแว็บนึงดิตะโก้แว็บไปให้
แค่ขอบ
แว็บดิท้าแว็บมาดิ
ใครอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ไนท์พี่กูดไนท์ไงกูดไนท์
แว็บเลยอะ
คุณไนท์คุณไนท์
เราเห็นเราเห็นแค่ลายผมพอเพื่อน
อันนี้อันนี้ไหนไหนไหน
พี่เลียวอ่ะต้องพี่ต้องพี่ท้าต้องพี่ท้าพี่ท้าบาสาวกรี๊ดจริงเต็มจริง
ไม่อยู่
เออ
พี่ท้าแบบแบบดาวโรงเรียนอ่ะอุ้ย
เฮ้ยดู
อยู่นี่พี่เบสพี่เบสพี่เบสแอบข้างกล้องนี่พี่เบสแอบข้างกล้องพี่เบสแอบข้างกล้องแล้วผมมาอยู่นี่ไงอ่ะพี่เบส
ใจจริงด้วยนะประเด็นนะ
พี่เบสพี่เบสแอบข้างกล้องอ่ะแล้วก็อยู่นี่ไงอ่ะ
อยู่นี่ไง
เอ้ย
อยู่นี่ไงดิพี่เบสอยู่นี่ไง
คืออะไรวะอยู่นี่ไง
นะ พี่เบสไม่เคยดูหรอพี่เบส ไม่พี่เบสไม่เคย
ดูพี่ดูพี่ตอนนี้พี่ดูไอเนี่ย พี่บีมอ่ะพี่บีมบีมสรัญยูอ่ะ
ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งให้ดู
ไปดูเลยเปิดคลิปให้ดูเลย
ไอที่ไอที่มันขับรถ
เดี๋ยวพี่พี่จะเขียวโชว์กล้องเหรอ
มีไอ้
ใครใครไม่ดูไปดูนะครับช่วงนี้พี่บีมกำลังดังนะ
ใคร
ใครรู้จักพี่บีมสรัญยูไหม อ่ะเดี๋ยวพี่
เอ้ยโคตรปั่นเลยอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องพี่เปิดพี่เปิดคลิปให้ดูเลยช่วงนี้
ปั่นจริง
พี่บีม
หมดแล้วอ่ะภาพพจน์
เติมพลัง
ที่เป็นดารา
แดดมา
เดี๋ยวให้ดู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 
รู้จักไหมรู้จักคนนี้ไหมดาราคนนี้ไหม เออขอบคุณทับใหม่นะครับ ตกใจอะไรอ่ะ
อยู่นี่ไง
เอาพี่เบสโป๊กไปเลยโป๊กแล้วไปดูพี่เบสไปดูเดี๋ยวโป๊กให้โป๊กให้
ไหนดูอะไรดูอะไรแบบโป๊กมา
เนี่ยอะไรก็พี่เบสทำแบบนี้อ่ะ โป๊กไปละโป๊กไปละ
ไอ้ตะโก้จะขายพลังใบเหรอ
อ๋อไม่ใช่อะไรของพี่อ่ะโอ้เด็กๆก็เซล เขาก็เซลอ่ะ
เด็กแถวแน่โดนเด็กแถวแน่ โก้
พี่
โอเซอร์คอสครับ
พี่ครับทุกคนอย่าไปอย่าไปฟังที่เขาพูดนะมันไม่จริง
ผมเชื่อดิ
ความจริงก็คือมันกินบ่อยที่ไอ้กันอ่ะ
เลยพี่กันอ่ะไอ้นี่จริงๆขายด้วยนี่
จริงครับ
โอเคไปกันเราไปล่าผีต่อดีกว่า
ไปพี่แถวนี้ไม่มีอะไรน่าอยู่เลยพี่ไปดีกว่าดิสโดนดิสเครดิตหมดแล้ว
เล่นฟาสโมเหรอ
ใช่ใช่ใช่เล่นมาขาดหนึ่งขาดหนึ่ง
มีใครเล่นไหม
มาดิมาดิเล่นด้วยมา
มาดิมาดิพี่ด้วยไม่ได้ครบสี่ครบสี่เออเอออ่ะพี่เบสอ่ะ พี่เบสอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิด
ไม่ได้มันต้องอยู่ไกลๆกล้อง
พี่ทำอะไรอยู่
ไม่เห็นมันต้องไม่เห็นอ่ะมันเหมือนแบบไม่มีคนอยู่หน้ากล้องอ่ะไม่มีคนอยู่หน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ
เดี๋ยวพี่มาแล้วแป๊บนึง
มาดิ
อ่
รอตั้งนานแล้วเนี่ย
ร
อแป๊บรอแป๊บรอ
พี่เบสมาพี่เบสมา
โอเคงั้นไปไปเทียสไปเทียส
ใช่เหรอ
อ่ะพี่เบสอ่ะ พี่พี่เบสถ่ายเลยอ่ะ
เจอกันในเทียสนะ
หลุด
พี่
อ่า
เมนิคิวส่งบิต